สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะตรงนี้กับรายการ เอ็ม จี ที วี ครับอยู่กับผม ผมเป็นใครผมชื่อเอนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการโหลดนะครับ วิธีการโหลดตัวสตรีมนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ครับ ตัวสตรีมในท็อกท็อกนะครับ สตรีมภาพในท็อกท็อกนะครับ นี่ครับจะสตรีมได้นะครับ ก็มีเสียงน้องผมมันมึนนะหน่อยครับ เสียงกล้องขออภัยครับ อย่างแรกนะครับ ให้คุณพิมพ์ลิงก์ ผมจะให้ลิงก์ใต้คลิปชั่นนะครับ แรกครับ ข้อนี้ครับ งั้นก็ใส่ลิงก์นะครับแล้วเราก็พิมพ์ลิงก์แบบนี้นะครับ พิมพ์ตามผมนะครับ นี้นะครับ แล้วกด enter ไปนะครับ ไปเลย รอโหลดแป๊บหนึ่ง
นั่นแหละลูกยายบอกว่า
นะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง
ไปไหนมันลำบาก เมื่อวานเมื่อวานน้องขึ้นรถทำไมอ่ะ เออจากขึ้นกุ้งเหรอ เมื่อวานหนูขึ้นขึ้นแค่ จากไปรับโรงเรียนอ่ะ
แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้คลิกไปอันนี้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ไปครับ ให้คุณกดตรงนี้ครับ แล้วกดฟรีนะครับ ฟรี กดฟรีครับ ใครมีตังครับ ซื้อได้นะครับ สิบเก้าบาท เก้าสิบห้าสตางค์ หกสิบเก้า มันมีคุณภาพกว่านะครับ ภาพชัดกว่านะครับ ผมก็กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลด จุดตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดมันจะขึ้นแบบนี้ แบบนี้ให้คุณกดต่อไปต่อไปไปจนมันดาวน์โหลดครบร้อยอะครับ ไปให้มันครบร้อยอะครับ กดไปนะครับ โอเคครับ ถ้ามันโหลดเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ แล้วมันจะเครื่องจะรีแป๊บหนึ่ง มันเปิดแบบนี้ที่จริงจะเป็นรูปหน้าครับ หน้า ที่จริงจะเป็นแบบนี้จริงมันที่จริงเปิดมาที่แรกมันจะเป็นหน้า แบบนี้นะครับ หน้าให้คุณปรับเป็นหน้าจอนะครับ ปรับเป็นหน้าจอตรงนี้นะครับ เห็นถ้าเกิดคุณอยากได้ภาพนิ่งนะครับ นี่ครับ เลือกภาพมา เอาคนก็ไปเลือกอันนี้นะครับ ไปเลือก เนี่ยมันจะวนกลับมาหลายๆภาพครับดูครับ นะครับมีเวลาอยู่นะครับมันจะเปลี่ยนภาพออกมานะครับ มันก็จะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อ่าแม่งภาพหาย เนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติเลยนะครับนี่ครับ แล้วถ้าเราจะเปิดหน้าจอครับกดแบบนี้ครับ ไปครับอันนี้ก็แต่งแต่งภาพได้นะครับ แต่งภาพวาดได้เลยนะครับอันนี้กดย้อนกลับ แล้วก็อันนี้ก็พิมพ์ได้ครับ นี่นาฬิกาครับ นี่ครับแล้วก็พิมพ์ไปว่ากี่โมงครับแปดนาฬิกามันก็จะเดินให้มันนะ กดไปว่ากี่โมงก็กดตรงนี้ด้วยเริ่มนะครับ โอเคครับ เราก็สามารถเลื่อนนาฬิกาได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ ก็จะมีอันนี้นะครับ นี่ครับ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะครับ พิมพ์มามั่วก่อน นี่คือแบบนี้ครับ นี่นะครับแบบนี้ ถามว่าจะ stream ในในท็อกท็อก stream ไงนะครับ ครับเราขึ้นคิวครับ แล้วกดเริ่มออกอากาศครับ นะครับอันนี้นะครับ อ่านมั่งมา ทางถ้า ของใครไม่ได้ครับ เข้าตั้งค่าครับ ทีแรกครับมันจะปรับเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับหน้าจอจะดำๆนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คุณภาพครับให้คุณให้คุณปรับเป็นอันที่สามนะครับ มันจะได้เลยนะครับถ้าเกิดที่แรกมันจะมานะอันแรกอะหน้าจอดำ หน้าจอ หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับอันแรก หน้าจอจะเป็นแบบนี้ให้คุณกดไปอันนี้ถึงจะได้นะครับ แบบไหลเลื่อนไม่กระตุกนะครับให้คุณปรับไปเลย แล้วกดใช้งานครับมันก็เริ่มออกอากาศครับมันก็จะได้เลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์นะครับชอบมากกดซับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ